สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็เป็น ที่ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนๆ ถ้ามาวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ ก็ จะมีที่จอดรถนะคะ มี หนึ่งชั้นทางโน้นนะคะ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้นนะคะ ถ้าชั้นบนมันเต็มนะคะ ชั้นบนมันเต็ม เราก็ลงมาจอดชั้นล่างค่ะเพื่อนๆ คนเยอะนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ รถเต็มไปหมดเลยนะคะ สามชั้น สี่ชั้น เต็มไปหมดเลยค่ะ ทางนี้นะคะก็จะเป็น นั่นนะคะ อยู่ข้างๆนะคะ พระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะคะ วัดนะคะ สวยๆนะคะ กลางเด่นเลยค่ะ แล้วก็เอารถมาจอดนะคะ เราก็เอารถมาจอดไว้ตรงนี้นะคะ ชั้นที่ ชั้นที่สามนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวข้างๆนะคะเพื่อนๆ วิว ทิวทัศน์นะคะ ทิวทัศน์ข้างๆนะคะ สวยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รถก็จะวนมานะคะ รถวนมาจากข้างบนนะคะ ลงมาจอดนะคะ ลงมาจากข้างบนนี้นะคะ หาที่จอดรถกันนะคะนี่ ข้างบนก็เต็มนะคะ เต็มแล้วนะคะ ข้างบนก็ลงมาจอดข้างล่างกันค่ะ นี่ก็จะเป็น
ร้อนนะน่ะ
สวยนะคะ สวยสวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ ข้างบนก็จะ อันนู้นเรียกอะไรนะ ที่มีที่นั่งนั่งกินกาแฟอยู่
รีสอร์ท เยี่ยมคาเฟ่
ลง ลงเตี้ยม ลง ลงเตี้ยมเหรอ นู่นนะคะ ข้างบนนู่นคาเฟ่นะคะ รถขึ้นไปอีกนะคะ ข้างบนนู่นนะคะ มันก็จะสูงนะคะ ต้องเอารถขึ้นไปค่ะ
เพื่อนมา เอาเพื่อน
จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ คนเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าโรงเรียนปิดแล้ว ปิดเทอมแล้วนะคะ ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะนี่นะคะ จอดสองชั้น สามชั้น สี่ชั้นนะคะ ก็จะเต็มนะคะ รถก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะเนี่ย เชิญมาเที่ยวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ